กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะ 15-0
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามกันต่อไป
จะมีพลิกล็อกหรือไม่
ด้วยใจระทึก
โอเคคุยกับตัวแทนนะฮะจากจังหวัดตรังก่อนครับรองนายกเทศมนตรีตำบลนาตาล่วงคุณชาญวิทย์ศรีสุทธิพงศ์สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
1 ล้านไปทำอะไรครับ
นำเงินนะครับไปปรับปรุงกล้องวงจรปิด CCTV เพื่อจะเพิ่มความปลอดภัยของชาวตรัง
โอ้ สำคัญดีมากเลย
ครับ
โอเคมาฝั่งนครปฐมคุยกับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองดินแดงคุณมนัสคำพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ถ้าไปถึง1 ล้านครับทำอะไรครับ
ก็ไปต่อเติมอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนวัดหนองเสือครับเพื่อใช้กิจกรรมของเด็กนักเรียนบ้างชาวบ้านไปใช้บ้างครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ที่ยามา คุณติ๊กเตรียมเพลงอะไรมาร้องวันนี้
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ยอดรัก
สลักใจ
ของน้องแหนมเนืองล่ะคะ
แหนมเนืองเอาเพลงอะไรมาร้องครับ
คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ
ของ
คุณแม่พึ่งค่ะ
พุ่มพวง มาฟังฝั่งนครปฐมก่อนนะครับคืนนี้เมื่อปีกลายเชิญ
ครับ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยวนิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดินแต่ ปีนี้มันดูคันคานไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน เศร้า เศร้า แต่เราคนเดียวขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลายเคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกายมารวม ปิดทอง
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ของ เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ว้าว
น้องแหนมเนืองมีเสียงที่ดี แล้วก็มีพลัง
ครับ
อารมณ์เพลงนี้เป็นเพลงเศร้าหนูทำได้ดีเลยแต่พี่รู้สึกว่าเพลงนี้เสียงมันเดี๋ยวเปลี่ยนสูงเปลี่ยนต่ำเพราะเวลาเปลี่ยนสูงเปลี่ยนต่ำมันฟังไม่ค่อย
อืม อืม
smooth อะค่ะ ส่วนคุณติ๊กนะคะ เสียงมีพลังหอมรู้สึกว่าเสียงคุณยังเหลือสามารถเสียงสูงได้อีกอะออกอักขระชัดเจน แต่ในส่วนเนื้อหาของอารมณ์เพลง ขอบคุณแฟนเพลงหอมรู้สึกว่าถ้าร้องเพลงนี้มันต้องกินใจแล้วซาบซึ้งกว่านี้
ครับ อืม
เพราะด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะแหนมเนืองนั้นจุดเด่นวันนี้คือถ่ายทอดอารมณ์ถ่ายทอดอารมณ์ได้เกินอายุอะฮะ
ครับ ครับ
นะครับส่วนของคุณติ๊กนะครับผมเชื่อว่ายังมีของดียังมีของที่จะปล่อยอีกไม่ต้องเสี่ยง
นี่ความรู้สึกนะฮะ
ครับความรู้สึก
แหนมเนืองคะหนูว่าเป็นคนที่เสียงดีมากๆเลยนะคะลูกแล้วก็มีความเป็นลูกทุ่งอยู่แต่ว่าขึ้นมาแล้วมันดึงไปเพลงนี้นะคะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยร้องให้มันอยู่ในห้องให้มันจังหวะมันจะไพเราะแล้วก็แบ่งลมหายใจแหนมเนืองขาบางทีบางวรรคเนี่ยมันควรจะเป็นลมเดียว
ครับ เสียงดี เป็นไงฮะ
แต่ว่าแหนมเนืองไปแบ่งวรรคมัน แต่ว่าสิ่งที่พี่ตั๊กชอบมากๆคืออารมณ์เพลงดีนะคะ
ครับ
ส่วนคุณติ๊กจากตรังนะคะ คุณติ๊กเป็นคนที่เสียงเนี่ยฟังแบบสบายหูเสียงกังวานอะ
เสียงกังวาน
เสียงเหลือเฟือสามารถร้องได้หลายแนว แต่ความที่คุณติ๊กร้องหลากหลาย ก็เลยจะมีความในความเป็นลูกทุ่งอะน้อยกว่าแหนมเนือง คุณติ๊กจะแบบว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญในคำท้ายของเพลง จะแบบร้องแล้วทิ้งอะ
หายไปหน่อยหายไปหน่อยเนาะ
นะคะ
น้องแหนมเนืองเนี่ยเข้าเพลงปุ๊บดนตรีมาปุ๊บหนูแบบ inner หนูมาเลยนี่ชอบมากจากยิ้มปุ๊บอารมณ์เพลงมาเลยนี่คือทำให้การเริ่มต้นของบทเพลงกับอารมณ์หลายๆคนถึงชมวันนี้หนูแบบตีบทแล้วก็แสดงอารมณ์ได้ดีมากวิธีการร้องของน้องเนี่ยพี่มีความเห็นว่าโน้ตมันเยอะแล้วอย่างที่บิดแล้วก็ขึ้นเสียงสูงปุ๊บพี่กลับรู้สึกว่าหนูทำตรงนั้นได้ดีแล้วพี่ชอบสิ่งที่หนูทำตรงนั้นด้วย
อารมณ์เพลง
คุณติ๊กเนี่ยฮะร้องเก่งนะนี่คือร้องเก่งพอเก่งมาเลยแบบ power power ดีตลอดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้อารมณ์ feel เพลงเนี้ยยังไม่เข้ามาถึงดีแต่ไม่ได้ถูกหักคะแนนมากนะครับอุปสรรคเป็นเหมือนเงาที่มักจะใหญ่ตามความสำเร็จ หนูเข้าใจนะภาษาจีนเขาบอกว่ามึงต้อยสีเอี้ยตัว อย่างเสงก้อง
แหนมเนืองเสียงดีมากๆ การร้องแล้วก็เทคนิคเก่งมากๆด้วย
ครับ
จุดเสียก็คืออย่างที่พี่ตั๊กบอกคือยืด อยากจะให้ปรับเรื่องของการร้องอย่าให้ยืด แล้วก็ปิดท้ายวรรคให้สั้นลงให้มันอยู่ในจังหวะได้ก็ดี เพื่อจะได้หายใจสำหรับวรรคต่อไปได้ดีขึ้น
คุณติ๊ก
ส่วนติ๊กเนี่ยเสียงก็ดีมากๆเหมือนกัน แต่ขึ้นช่วงแรกยืดมาก เหมือนที่พี่ตั๊กบอกก็คือเทคนิคของติ๊กไม่ใช่เทคนิคของลูกทุ่งเลยทำให้เพลงนี้ฟังแล้วมันขาดอรรถรสของลูกทุ่งไป
โอเคเอาละเดี๋ยวรู้กันโชว์พิเศษ
เดี๋ยวเราไปพบกับโชว์พิเศษคุณเท่ห์อุเทนกับแชมป์คุณเชษฐ์ก่อน แล้วหลังจากนั้นมาดูคะแนนครับจากนครปฐมหรือตรังครับ
นะฮะ
ปวดใจดังไฟสูงสูงทรวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตามรวมตัวเธอลามใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
ยายจึงมาเพ้อพอโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย LED จากแลมตัน นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง เช่นไรท์ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน